ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ ละครชีวิตของชาวบ้าน ที่ยากจนข้นแค้น ถูกนายเงินเอารัดเอาเปรียบ ขูดรีดจนหาทางออกไม่ได้ จนต้องขายลูกสาวใช้หนี้ จะเป็นประพันธ์ของพลตรีหลวงวิจิตรวาทการ หนึ่งชีวิตที่เกิดมาพร้อมกับกำลังกายและกำลังสมอง สุดแต่ใครจะนำพาตัวเองไปข้างหน้าอย่างไร เธอดิ้นรนทุกอย่าง เพื่อให้สิ่งที่ดีที่สุดเกิดกับชีวิตตนเองและครอบครัว แม้ว่าเธอจะเหน็ดเหนื่อยยากสักเพียงใด ลำบากแค่ไหน ถูกกดขี่ทางเพศขนาดไหน เธอก็ไม่เคยหวั่นไหว ขอเพียงพ่อแม่ที่ให้กำเนิดสุขสบายก็พอแล้ว เธอจะสร้างชีวิตของตนเองไปได้ดีหรือไม่ดีอย่างไร แล้วสุดท้ายจะมีใครมาร่วมสร้างชีวิตกับเธอหรือไม่ เชิญไปติดตามค้นหาได้ใน สร้างชีวิต คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง สร้างชีวิต
กล่องนี้ไม่เยอะหรอกนะผักหวานน่ะ ได้สักสิบกรัมเห็นจะได้มั้ง ที่เหลือก็ไว้แกงจืดกินเองมาก กินได้หลายวันอยู่
จ้ะแม่
แม่นอนก่อนนะลูก
จ้า
เข้านอนแล้วก็อย่าลืมดับตะเกียงเจ้าพายุด้วยล่ะ
รู้แล้วจ้ะแม่
อืม
เรานั่งอ่านหนังสือที่คุณลุงให้มาอย่างเพลิดเพลิน ไม่รู้สึกเบื่อแต่อย่างใดเลย หนังสือทุกเล่มที่ผ่านตาของเรา เราจำใส่สมองได้หมดเลย จะด้วยที่เราไม่เคยได้เข้าเรียนในโรงเรียน ไม่มีคุณครูคอยสอน เราก็เลยรู้สึกมีปมด้อยกับเรื่องการเรียนเหลือเกิน ก็เลยต้องพยายามขนขวายเอาหนังสือมาอ่านเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ได้อ่านมากก็ได้ความรู้มาก แล้วก็ทำให้เราฉลาดมากขึ้น ทันคนมากขึ้น ใครถามอะไรเราเราก็ตอบได้ ถ้าไม่มีความรู้ใครถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องกลายเป็นคนโง่ไปโดยปริยาย นี่แหละ คือข้อดีของการขนขวายอ่านหนังสือล่ะ อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ย หันมาสนใจเรื่องการอ่านให้มากๆเพื่อที่วันหนึ่งอาจจะได้เอาความรู้ที่ได้อ่านมาเอาไปใช้ประโยชน์ได้บ้าง เสียดายที่พ่อแม่เราไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ พ่อบอกว่าสมัยก่อนไม่มีโรงเรียนอย่างทุกวันนี้หรอก ไม่มีใครมีโอกาสได้เรียนหนังสือ ยิ่งอยู่บ้านนาห่างไกลความเจริญอย่างนี้ด้วยแล้ว ยิ่งไม่ต้องคิดถึงเรื่องเรียนหนังสือเลย แค่ทำมาหากินไปวันๆก็แทบจะไม่ได้อะไรแล้ว แต่มาตอนนี้ เริ่มมีโรงเรียนเข้ามาในหมู่บ้านเราบ้างแล้ว แต่ก็อีกนั่นแหละ บ้านไหน ไม่มีเงินส่งลูกไปโรงเรียน ก็อดได้เรียนหนังสือ เหมือนกับเรายังไงล่ะ ไม่มีโอกาสได้เข้าโรงเรียน ไม่มีโอกาสได้ใส่ชุดนักเรียน เหมือนลูกบ้านอื่นหรอก แต่เราก็ไม่เคยน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่เคยโทษพ่อแม่เลย เราเข้าใจฐานะทางบ้านดี พ่อแม่เคยบอกเราว่าบ้านเรายากจนหาเช้ากินค่ำอยู่ไปวันๆเท่านั้นเอง เรื่องเรียนอย่าขอเลยนะ ถ้าอยากเรียนแล้วก็พยายามเอาเองก็แล้วกัน ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าจะพยายามยังไง นอกจากแอบไปข้างๆโรงเรียน แอบฟังคุณครูสอนบนชั้นเรียน แล้วก็อ่านตาม เวลาที่คุณครูสอนนักเรียนในห้องเรียนอ่าน พอนานวันเข้า เราก็ค่อยๆซึมซับไปเรื่อยๆ มากขึ้นมากขึ้น แล้วก็มีแม่ที่ให้เงินไปซื้อหนังสือเรียนให้บ้าง ก็เลยอ่านออกเขียนได้นี่แหละ แต่ก็ยังไม่ได้แตกฉานอะไรนักหรอก ก็พออ่านออกเขียนได้เท่านั้นเอง และอาจจะรู้มากกว่าคนรุ่นเดียวกันก็ตรงที่ เราอาศัยอ่านมากเข้าไว้นั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้ฉลาดหลักแหลมไปกว่าใครๆเขาหรอก ได้เท่าไหร่จ้ามะเขือแม่
ได้สักสิบห้ามัดละมั้ง ไปขายมัดละบาทนะลูก อย่าไปขายเขาแพงมากนักล่ะ
จ้าแม่
ไปถามเสี่ยท่านก่อนว่าอยากจะได้สักเท่าไหร่ ที่เหลือก็ค่อยหาไปขายหน้าตลาดเอาแล้วกัน แค่เนี้ยแม่ว่าวางหาบเดี๋ยวเดียวก็คงจะหมดแล้วล่ะ
จ้าอืมแล้วผักหวานแล้วจ้าแม่
ผักหวานทำไมหรอ
ได้เยอะไหมจ๊ะ
ได้สักสิบแปดมัดมั้ง
แล้วก็ราคาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่จ้ะ อย่าไปขายแพง ถ้าคนเขาซื้อสามกำขึ้นไป ก็ลดให้เขาสักสลึงหนึ่งนะ รู้ไหมลูก
ดูแลจ้ะแม่
อืม แม่มัดให้เรียบร้อยแล้วล่ะ ใส่หาบแล้ว หาบไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ เราอะหาบไปได้สบายๆนะลูก
จ้า
ค่อยๆเดินไปล่ะ สักชั่วโมงก็คงจะถึงตลาดแล้วล่ะ
จ้ะแม่
เดี๋ยวแม่จะไปนากับพ่อเราสักหน่อย หิวหรือว่าอยากกินอะไรก็ซื้อเอาเลยนะก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งสองสลึงเอง
หนูคงไม่ซื้อก๋วยเตี๋ยวกินหรอกจ้ะแม่
อ้าว ทำไมล่ะ
ก็เปลืองไงจ๊ะกินข้าวเช้าอิ่มไปละจะเสียตังค์ไปกินก๋วยเตี๋ยวทำไมล่ะ
ก็กินให้รู้รสชาติ ให้หายอยากยังไงล่ะ คนเราบางครั้งมันก็อยากกินนู่นกินนี่เหมือนกัน ใครๆก็เหมือนกันนั่นแหละ แม่ถึงบอกยังไงแล้วว่า นึกอยากกินอะไรก็ซื้อเอาเลยลูก
ไม่ละจ้ะแม่หนูเก็บตังค์ไปใช้อย่างอื่นจะดีกว่า
ตามใจเราก็แล้วกันล่ะ เอาล่ะ เรียบร้อยแล้ว แม่ยกหาบวางบนบ่าลูกเลยนะจ๊ะ
จ้ะแม่
อะ อ่ะอึ๊บเป็นยังไงหนักเกินไปไหมถ้าหนักเกินไปเอาออกมั่งก็ได้เก็บไว้กินเองก็ได้
อืมไม่หนักแล้วจ้ะแม่ยังพอหาบไหวอยู่
แต่ว่าเดินไปหลายสิบกิโลนะลูกเดินเป็นชั่วโมงชั่วโมงชนะ
ไหวจ้ะแม่ไกลแค่ไหนก็ไม่ถอยแล้วจ้ะ
ดีมากลูกขยันขยันเอาไว้สักวันลูกแม่จะต้องได้ดีจ้ะ
จ้ะแม่ หนูไปนะจ๊ะ
จ้าค่อยๆเดินนะลูกนะ
จ้า ตอนนี้ เรายืนอยู่หน้าประตูรั้วของคุณลุงแล้วล่ะ ระวางหากลมเรียบร้อย ก็เดินไปเคาะประตูรั้วไม้ทันที เคาะไปก็เรียกคุณลุงไป สักพักใหญ่ๆคุณลุงก็เดินมาหน้าประตูรั้วอย่างเคย สวัสดีตอนเช้าค่ะคุณลุง
อ่าสวัสดีจ้า วันนี้ มีอะไรมาขายฉันมั่งจ๊ะ
มีมะเขือยาวกับผักหวานค่ะ
ผักหวานเนี่ยปลูกเองเหรอจ๊ะ
ค่ะ
อืม ผักหวานบ้านเราต้นยาวดี
แล้วผักหวานที่ไหนต้นไม่ยาวล่ะคะคุณลุง
ผักหวานป่ายังไงล่ะจ๊ะ
มีด้วยเหรอคะผักหวานป่านะคะ
มีสิจ๊ะ นี่ ไม่เคยเข้าป่าเด็ดผักหวานละสิทา
ไม่เคยค่ะมันเป็นยังไงเหรอคะ
เท่าที่เคยฟังแม่ค้าเขาหาบมาขายหน้าตลาดน่ะนะเขาบอกว่า ผักหวานป่าน่ะต้นจะใหญ่ มันจะแตกยอดตามกิ่งก้านสาขา คนที่ไปเด็ดเอายอดมันมา เป็นยอดอ่อนๆเท่านั้นจ้ะ ไม่ได้เป็นใบผักทั้งก้านยาวๆอย่างนี้หรอกจ้ะ
แล้วรสชาติล่ะจ๊ะ
มันก็ไม่เข้มข้นอย่างผักหวานที่ปลูกอย่างนี้หรอกจ้ะ
อืม
ผักหวานที่ปลูกอย่างนี้ มีทั้งที่เป็น ยอดอ่อนแล้วก็เป็นใบแก่ๆนี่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 เห็นไหม บนยอดเนี่ยใบจะอ่อนมาก ไล่ลงมาใบก็จะเข้มขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเข้มก็ยิ่งแก่ยังไงล่ะ
แต่ก็กินได้นี่คะ ไม่เห็นใบผักมันจะเหนียวอะไรนี่คะคุณลุง
อืมถูกต้องแล้วจ้ะ สียิ่งเข้ม เวลาเอาไปทำแกงจืดรสชาติก็จะเข้มข้นหวานมากจ้ะ แกงใส่หมูสับอร่อยอย่าบอกใครเชียวละ เคยกินไหมล่ะ แกงจืดผักหวานใส่หมูสับนะหืม
ไม่เคยหรอกค่ะ ที่บ้านไม่มีตังค์ซื้อเนื้อหมูหรอกค่ะคุณลุง
อืม แล้วที่บ้านแกงจืดผักหวานใส่อะไรจ๊ะ
ใส่ไข่ไก่แทนค่ะ
อ๋อ ก็อร่อยดีใช่ไหมล่ะ
หนูก็ว่าอร่อยนะคะ แต่คนอื่นจะว่าอร่อยหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้หรอกค่ะ แต่หนูกับพ่อแม่ก็กินแบบนี้กันมาตั้งแต่เกิดแล้ว อย่างผักทั่วไปก็ไม่ได้ใส่อะไรแล้วค่ะผัดผักล้วนๆนี่แหละก็อร่อยดี ยิ่งผักคะน้าแล้วก็หวานเชียวค่ะ
หวานเพราะใส่ปุ๋ยคอกนะสิ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง รสชาติของผักก็จะหวานตามธรรมชาติของมันเองนั่นแหละ
หนูก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะคุณลุง เออวันนี้คุณลุงจะเอาอะไรดีคะ
อืม
แล้วก็เท่าไหร่
มะเขือมีอยู่เท่าไหร่ล่ะจ๊ะ
มะเขือก็มีสิบห้ามัดค่ะ
อืม
ส่วนผักหวานได้สิบแปดมัดค่ะคุณลุง
อืม
คุณลุงไม่ต้องเหมาหมดนะคะ เอาที่คุณลุงพอจะทานได้ส่วนที่เหลือเดี๋ยวหนูจะหาไปขายหน้าตลาดก็ได้ค่ะมีลูกค้าประจำรออยู่แล้ว
เพื่อคนอื่นได้กินด้วยว่างั้นเถอะ
ค่ะคุณลุง
<laughs> งั้นขอผักหวานฉันสักห้ามัดก็แล้วกันนะจ๊ะ
ค่ะแล้วมะเขือล่ะคะถ้าไม่ชอบทานก็ไม่ต้องซื้อนะคะคุณลุง
ทำไม ไม่อยากขายฉันนักหรือไงหืม
อยากสิคะแต่เกรงใจคุณลุงมากกว่าค่ะกลัวคุณลุงไม่ชอบแต่ต้องฝืนใจซื้อของหนูนะคะ
โอ้ยไม่หรอกจ้าฉันน่ะเต็มใจซื้อก็อยากจะกินด้วยจ้า
จริงเหรอคะ
จริงสิจ้า นี่ขอมะเขือสักเอ่อห้ามัดพอนะจ๊ะ ที่เหลือน่ะหนูก็เอาไปขายหน้าตลาดถ้าขายไม่หมดก็เอามาขายฉันต่อกันแล้วกันนะนี่ แล้ว อย่าหาบกลับบ้านล่ะมันไกล หนักบ่าเปล่า หาบมาก็เอาเรื่องแล้ว
ค่ะคุณลุงขอบพระคุณมากนะคะ
จ้า
เราช่วยพ่อแม่ทำงานทุกอย่าง ทำนาปลูกผักเลี้ยงไก่ ตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้ อายุเราก็ย่างเข้าสิบเจ็ดปีเต็มๆแล้วล่ะ เราโตเป็นสาวแล้ว ชาวบ้านเจอเราที่ไหนก็มักจะชมว่าเราสวยมาก เรามีความรู้ไม่แตกต่างไปจากคนที่ได้เข้าโรงเรียนเลย เผลอๆเราอาจจะรอบรู้กว่าด้วยซ้ำไป เนื่องด้วยที่เราเป็นคนใฝ่รู้ หาหนังสืออ่านเป็นประจำละมั้ง ไม่ว่าจะเป็นหนังสือประเภทไหนก็ตามเราจะอ่านหมดเพื่อเพิ่มพูนความรู้กับตัวเอง แม้แต่เรื่องตัวเลขคณิตศาสตร์หรือแม้แต่วิชาบัญชีเราก็เอามาอ่าน ค่อยๆอ่านค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆก็พอจะรู้ทางได้ว่าอะไรเป็นอะไร ผู้ใหญ่มักจะบอกอยู่เสมอว่าถ้ารักจะเป็นคนฉลาดรอบรู้ก็ต้องรักการอ่านให้มากๆถ้าขี้เกียจก็จะกลายเป็นคนโง่เขลาเบาปัญญา ซึ่งเราก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งทีเดียวละ ไม่มีคนที่ไหนหรอกที่ฉลาดโดยไม่ได้อ่านหนังสือไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนจากผู้หลักผู้ใหญ่ อยู่ดีๆก็จะฉลาดหลักแหลมน่ะเป็นไปไม่ได้ ไม่มีในโลกนี้หรอก เราเชื่ออย่างนั้น แม้แต่พ่อแม่ก็บอกเราอย่างนั้นเหมือนกัน ถึงเราจะเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนเป็นชาวนาหาเช้ากินค่ำ แต่เราก็โชคดีที่พ่อแม่รักเราให้ความอบอุ่นกับเรา เรารู้สึกอบอุ่นเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ไม่รู้สึกขาด ไม่รู้สึกว่าอยากจะไขว่คว้าหาความรักจากที่ไหนอีกแล้ว ชีวิตเราก็มีเท่านี้แหละ จะยากดีมีจน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีครอบครัวที่รักใคร่เอ็นดูกันให้อภัยซึ่งกันและกัน ในบ้านเต็มเปี่ยมไปด้วยความอบอุ่น นั่นล่ะถึงจะเป็นชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่สุด เราเคยอ่านเจอในหนังสือเล่มหนึ่งเขาเขียนเอาไว้อย่างนั้น เขาบอกว่าเงินทองไม่สามารถซื้อความรักความดีได้ ถ้าอยากได้ความรักความดีจากคนอื่นเราก็ต้องเป็นผู้ให้เสียก่อน ต้องให้ด้วยหัวใจไม่ใช่เงินทอง และเราก็เชื่อว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอน เช้านี้ก็เช่นเดียวกันกับวันก่อนๆเราต้องหาบเอาผักไข่ไก่ไปขายในตลาดสด ก่อนจะไปตลาดเราก็มุ่งตรงไปบ้านคุณลุงก่อนให้คุณลุงซื้อ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่หน้าประตูรั้วบ้านคุณลุงแล้ว คุณลุงเปิดประตูรั้วยืนอยู่ตรงหน้าเราแล้วด้วย ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม ใบหน้าของคุณลุงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเอ็นดู ความจริงใจ ก็ยังเต็มเปี่ยมจนเรารู้สึกได้เสมอ ท่านเป็นคนมีน้ำใจเหลือเกินจนเรารู้สึกว่าเกิดมาชาตินี้ได้เจอกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่แสนใจดีเยี่ยงนี้ ก็ถือว่าโชคดี ไม่เสียชาติเกิดแล้วล่ะ สวัสดีค่ะคุณลุง
อืมหวัดดีจ้าเช้าเนี่ยมีอะไรมาขายฉันมั่งจ๊ะ
วันนี้มีฟักแก่ค่ะแล้วก็มีผักคะน้าด้วย
วันนี้มีไข่ไก่มาขายฉันแค่นี้เองเหรอ
วันนี้มีสิบฟองเท่านั้นเองค่ะ
อุ้ยน้อยจังเลยอ่ะ แม่ไก่ประท้วงไม่ยอมออกไข่หรือไงจ๊ะหืม
แม่ไก่ประท้วงเป็นด้วยเหรอคะคุณลุง
โอ้ไม่รู้สิ <laughs> อาจจะเป็นก็ได้นะ เธอลืมให้รำข้าวแม่ไก่กินหรือเปล่ามันถึงประท้วงไม่ยอมออกไข่เธอเอามาขายนะ
<laughs> ไม่ใช่หรอกค่ะคุณลุง
อืมถ้าอย่างนั้นทำไมวันนี้ถึงได้มาน้อยนักหลัง
เก็บไว้ ให้แม่ไก่ฟักเป็นลูกไก่ค่ะ
อ๋อ จะเลี้ยงเพิ่มว่างั้นเถอะ
ค่ะแม่อยากได้ไก่ตอนเพิ่มด้วยนะคะ
อ๋อพูดถึงไก่ตอนก็ดีแล้วนะ ถ้าพอมีเหลือเอามาขายฉันมั่งสิ
คุณลุงอยากทานไก่ตอนเหรอคะ
จ้า มีเยอะไหมได้จ๊ะ
อืมตอนนี้ที่บ้านมีอยู่สิบตัวนะคะ
โตพอที่จะกินได้หรือยังจ๊ะ
ได้แล้วค่ะโตมากเลยนะคะ
อืม บอกแม่ให้เอามาขายฉันสักตัวสองตัวสิจ๊ะนะ ไม่เอาเยอะหรอกจ้ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะหามาขายคุณลุงก็แล้วกันนะคะ แต่หนูตีราคาไม่เป็นหรอกค่ะ
อืม
เพราะว่าไม่เคยขายไก่เป็นตัวตัว
เฮ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเหมาเอง ฉันน่ะซื้อเธอสมน้ำสมเนื้อแน่นอนไม่เอาเปรียบหรอกจ้า
หนูไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกค่ะให้คุณลุงฟรีๆยังได้เลย
อุ้ยขอบใจจ้า <laughs> ใจดีจังนะเราเนี่ย
ก็คุณลุงอ่ะยังใจดีกับหนูเลยนี่คะหนูก็ต้องใจดีกับคุณลุงบ้างสิคะ
จ้าพรุ่งนี้ หาบมาให้ฉันด้วยนะ สักสองสามตัวก็พอจ้า เหมาหมดเดี๋ยวเธอจะไม่มีกิน <laughs>
ค่ะ หลังจากขายผักกลับมาบ้าน เราก็ทันได้เห็นพ่อกำลังออกจากบ้าน รู้ว่าพ่อเข้าเมือง เพราะว่า พ่อใส่เสื้อผ้าสำหรับเข้าไปในเมือง ไม่ได้ใส่ชุดทำนาอย่างเคย ก็พอจะเดาได้แล้วล่ะว่าพ่อจะต้องเข้าเมืองอีกแล้ว ระยะหลังมาเนี่ย เราเห็นพ่อเข้าเมืองบ่อยเหลือเกิน ก็ไม่รู้อีกเหมือนกันละว่าพ่อเข้าเมืองไปทำธุระอะไร ก็นึกอยากจะถามพ่ออยู่เหมือนกัน แต่ดูท่าทางพ่อดูเร่งรีบยังไงก็ไม่รู้สิ ผมเผ้าหลังอาบน้ำยังบัดหมาดไม่แห้งสนิท นี่แสดงว่าพ่อเนี่ยเข้านามาแล้วก่อนจะกลับมาอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อเข้าเมือง
อ๋อเลไล
จ้าพ่อ
ขายผักหมดแล้วแล้วลูก
หมดแล้วละจ้า
วันนี้ขายไวดีนี่นะ ปกติกว่าจะกลับมาถึงบ้านก็เกือบเที่ยงแล้วแน่
วันนี้ขายดีจ้าพ่อ
อืม
คุณลุงซื้อไปไม่น้อยเลยนะจ๊ะ
เบลอ
จ้า พ่อจ๊ะ
หืม
พ่อจะเข้าเมืองเหรอ
อืมอืม พอไปละ แล้วก็จะรีบกลับมานะ
จ้าพ่อ แม่จ๋า
อ้าวเลไลกลับมาแล้วเหรอ
จ้า
วันนี้ขายหมดเร็วนี่นา
จ้าแม่ คุณลุงซื้อไปเยอะเหมือนกันนะจ้าวันนี้
เหรอลูก
จ้า
งั้นมากินข้าวเลยกลับมาไวกินข้าวไวหน่อยนะลูก
พ่อกินข้าวแล้วเหรอจ๊ะ ถึงได้รีบร้อนเข้าเมืองอย่างนั้นน่ะ
กินแล้วกลับมาจากนาก็กินข้าวเลยแล้วก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าไปตะกี้นี่เองเราไม่เห็นพ่อเหรอ
เห็นจ้าแต่คุยกันหน่อยเดียวเอง พ่อว่าพ่อจะรีบไปและรีบกลับจ้ะ
อืมมาช่วยยกกับข้าวไปกินบนแคร่ไม้ไผ่โน่นปะ
จ้าแม่ แม่จ๊ะ
หืมว่าไงลูก
อืม พ่อเข้าเมืองบ่อยๆทำไมจ้ะแม่
ไปทำธุระลูก
ธุระอะไรเหรอ
ธุระของผู้ใหญ่น่ะเด็กๆอย่างเราอย่ารู้เลย
ได้ยินแม่พูดอย่างนี้ เราก็เลยไม่รู้จะถามต่อได้ยังไงอีก ก็เลยต้องหยุดถามถึงเรื่องพ่อเข้าเมืองไปโดยปริยาย แต่ในใจเราก็อดสงสัยต่อไปไม่ได้อีกนั่นแหละ มันจะต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างแน่นอน เพราะปกติแล้วแต่ไหนแต่ไรมาพ่อไม่ค่อยจะได้เข้าเมืองหรอก นอกจากเข้าไปซื้อปุ๋ยไว้หว่านนาเท่านั้นเอง เรื่องอื่นๆก็จะให้แม่เป็นธุระให้ตลอด ตั้งแต่เราจำความได้ ก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่มาระยะหลังๆเนี่ยเห็นพ่อเข้าเมืองบ่อยมาก บ่อยเสียจนเราอดสงสัยไม่ได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าพ่อไปทำอะไร ในเมื่อแม่ตัดบทซะอย่างนั้น ยิ่งให้ไปถามพ่อโดยตรงแล้วเราก็ เราเชื่อเหลือเกินว่า เราก็คงจะได้คำตอบเดียวกับแม่ที่พูดนั่นแหละ ในสายตาของพ่อแม่ เรายังเด็กเสมอ แม้ว่าตอนนี้เราจะโตเป็นสาวแล้วก็ตามทีเถอะ พ่อกับแม่ ก็ยังมองเราเป็นเด็กที่ยังแก้ผ้ากระโดดน้ำเล่นอยู่ดี
ต้มยำปลาช่อนเนี่ยกินเยอะๆนะลูกเมื่อวานพ่อได้ปลาช่อนตัวเขืองๆมาหลายตัวเอามาทำต้มยำที่เหลือก็เอาทำปลาแดดเดียว
ทำปลาแดดเดียวเอาไว้ทอดกินเหรอจ๊ะแม่
อืม
ไม่เปลืองน้ำมันเหรอ
เอาน่านานๆจะทอดกินสักทีหนึ่งไม่เป็นไรหรอกนะน้ำมันที่ทอดปลาแล้วก็ใช่ว่าจะใช้ไม่ได้เลยนี่นา
ท่านผู้ฟังที่รัก สร้างชีวิต จะเป็นประพันธ์ของพลตรีหลวงวิจิตรวาทการ มาริสาวาดวงกตจัดทำเป็นละครวิทยุ จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียง กัลยาธนพงศ์ควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงาน ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม สร้างชีวิตในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงกับท่านเป็นประจำในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ